สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะสิงหาคม สองห้าหกหก เนาะ อ่ะแอดกะ <laughs> มาทางหยาพักแป้นน้ำนะท่านผู้ชมค่ะให้แนวทาง เนาะ อ่ะงวดนี้นะคะ แอดให้ที่ ห้านะคะ
เอา
ห้าและแปด
สอนแนมไปเอกเอกอยู่
นะคะท่านผู้ชมค่ะใครชอบ ก็ตามนะ เนาะ หกห้าสี่ นะคะท่านผู้ชมค่ะหกห้าสี่เบิ้ลระวังห้าห้า
ท่านผู้ชมคะมาถอนหญ้าปักแป้น
นะคะ แล้วก็
เอา มา
สามแปดสามนะคะท่านผู้ชมค่ะสามแปดสาม้เผื่อใครชอบสามอีกเนาะแปดสามสามแปดนะคะ
ยังย่ำนี่ โอ ย
อ่ะ สูตรคุณยายเดี๋ยวลงแยกให้นะคะเพราะว่าแนวทางคุณยายยังไม่มานะคะงวดที่ผ่านมาคุณยายก็เอ่อ เข้า
ใครสนใจ มาได้นะจ๊ะ
แปดห้าห้าแปดนะคะ อ่ะ เบิ้ลระวังแปดแปดด้วยนะคะมีสองชุดนะแอดให้ ชุดหนึ่งนะคะ ห้าห้าอีกชุดหนึ่งแปดแปดนะคะระวังเบิ้ลนะคะแต่ว่าแอดชอบเบิ้ลนะงวดนี้ แอดไม่ได้ลงสูตรให้ดูแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะให้แต่แนวทางเนาะ